ນີ້ຄືເກົ່າ. ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າຊ່າງ? ຮະ? ສຽງຄືບໍ່ຄ່ອຍມີແທ້. ສີນີ້ຊິເປັນສີຟ້າເນາະ ຟ້າອ່ອນ. ອ່ະ ວາງເດີ ຄອຍເດີ.
ກັນແນ່ ກັນແນ່ ກັນແນ່
ບາດນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັດພາບເປີດກ້ອງມາ ມາພົບມາເຈີກັນອີກຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຖືວ່າເປັນມື້ເຊົ້າວັນໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວັນຈັນ ມາເບິ່ງນຳກັນອີກບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ວານນີ້ເລື່ອງລາວຕິດຕາມນຳກັນສຳລັບທາງເທພື້ນ ກະຈົບສິ້ນໄປຢ່າງດ້ວຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ງາມເຫຼື້ອມມາບໆ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າ ເພິ່ນແກະແບບອອກເບິດແລ້ວນີ້ເນາະ. ແລ້ວມື້ນີ້ມາຕໍ່ກັນເລື່ອງມຸງຫຼັງຄາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງທີມງານຊ່າງເພິ່ນກະມາດຳເນີນການແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງຈັບບາຍຊ່ອຍກັນຢູ່ເນາະ. ເອົາ ພໍດີກະມື້ວານນີ້ຊື້ອັນຕະປູຕອກມາແລ້ວມັນບໍ່ມີໜັງຢາງພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນຊິທຳໃຫ້ເວລາຟ້າຝົນຕົກມານີ້ມັນຊິຮົ່ວຊຶມ ກໍເລີຍເອົາມາປ່ຽນໃໝ່ເນາະ ຊິເອົາຕົວນັ້ນໄປຄືນ ເອົາຕົວນີ້ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາຕົວນີ້ມັນຊິເປັນລູກຢາງເນາະ ມີລູກຢາງຕົວນີ້. ຕົວນີ້ນີ້ຖືວ່າຊິກັນໄດ້ເວລາພວກໄມ້ແຫ້ວເນາະ ວ່າໄມ້ແຫ້ວໄມ້ຫຍັງນີ້ມັນກະຊິກັນນ້ຳ ຟ້າຝົນກະຊິບໍ່ຮົ່ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນຄືເກົ່າຄືເດີມເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ມາຢ້ຽມຢາມເບິ່ງກ່ອນ.
ກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບເລີຍ.
ຄືແບບນີ້ເນາະ. ງາມໆແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນຂັດເງົາໃຫ້ນຳໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ເນາະ ສີສັນມັນກໍໄດ້ງາມເນາະ. ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ລາວປັບເຄຍ ປັບປຸງແຕ່ງອີກຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ ໃສ່ຂອບຂ້າງແຖວນັ້ນເນາະ. ເໝືອນວ່າໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
โอ้พี่น้อยเนาะ โอ้สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
เอ้าสบายดี
โอ้คือมืดแท้นี่เนาะ
มืดมืดบางคนก็มืด
<laughs> ฟ้ามันเป็นน้ำมุมกล้อง
เอาอันนี้บ่
เปลี่ยนใหม่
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 เปลี่ยนนี่ไหน เพิ่นเอา
ซื้อมาเมื่อวานนี่เพิ่นจัดมาให้บ่มีลูกยาง เอาลูกยางมาใส่เวลาผ้าฝนมันรั่วมันจึงซึม
แม่นแล้วมันต้อง
เนาะ
เอาตัว นั้น
ลูกยาง
ต้องมีลูกยาง ต้องแบบนี้
คือได้แบบนี้นะ
แม่นจักโลนี่
มีเอามาอยู่10ถุง
10 โล
ถุงบ่ฮอดหรอก
แต่เก่า10 โลแต่เก่า
นี่แหละถุงหนึ่งกับบ่หลายปานนะ30ดุ30โตนี่แหละ โอ้มาเด้เนาะ
มันคือโครงค่าเพิ่นเนาะ
น็อตบ่มีซ้ำสร้างเฮาเด้อ เห็นบ่
น็อต
น็อตจับน่ะบ่มีเด้อ
น็อตหยังก่อน
ตะปูใส่เลยรถ
น็อตยิงข้างนะบ่
น็อตยิงข้างน่ะบ่มี เบิดเลย เอาตะปูซี่ตะปู3จิ๊บก็เลยรถ
อยู่บ้านดงคนนี้
อย่าแล้วเอาตัวนี้แหละตะปูเนี่ยใส่รถ ว่าแต่จะไปแตกอัน ตอกใส่ไม้พายใช่ละมันสิแตก เอาเนาะ
คักเด้นี่เนาะ
หากได้บ่จันได้บัดนี้ เย็นจะจ้อยแบบนี้ โดยเนาะ
เฮ็ดสองชั้นเลยบ่
สองชั้น
อันนี้ก็ก่อบ่ก่อบล็อกบ่
บ่ได้ก่อปล่อยสิเลย
บ่ได้ก่อบ่ ก่อสิเลยเนาะ
ขึ้นหลังคาก็แม่นปิดจ็อบละ
โอเค
<laughs> เอาจังว่ากัน เนาะ บ่แม่นเต็นเฮียเราบ่สร้าง ยังอยู่เนาะ เอานี่เลือดตะปูเด้อ ตะปูตอกนี่แหละ ตัวนี้นี่เอามาคืนตัวนี้พี่น้อง เอาไปคืนเพิ่น แพงได้นี่ถุง90,000บ่ได้นี่ ไปคืนแล้ว เพราะว่าเอาตัวนั้นมาแล้วเพิ่นก็ตีราคาใส่อันนี้คือเก่า กินแล้วว่าเข้าทาง ฮะ เสียงคือบ่ค่อยมีแท้นี่เนาะ หลังปีใหม่มานี่เสียงคือบ่ค่อยมีเด้อช่างนี่ อึ๊บ เอาเนาะเนาะเอานี่ก่อน เอาซองใส่ให้บ่จันก่อนซองผ้าป่า รวมทำบุญนำ
บ่เอ็ดสองบ่นี่เตี้ยเห็นเนาะ ว่านี่ผมยิ่งยาวยาวมาวันนี้หัวไปเบิดเลย
บ่มีลุงหนวดวันนี้
หนวดก็บ่มี
โนดก็บ่มี
มันก็บ่คือแล้วมันชื่อช่องว่านุ่งหนวด
โอ้สมชื่อเด้อติ
มันก็บ่คือปานใดแหละนี่เนาะ
เออ มันก็บ่คือแล้ว
มัน สาวสั่งให้ตัดเนาะ
สาว
เอ้า เข้าไปแล้ว ตัดผมได้ว่ะ
อืม
จะเอาทรงไหนเนาะตัวเลือก เจ้าต้องเลือกเอาทรงนี้แล้วว่ะ
อืม
บ่มีสิทธิ์เลือกเลยบัดนี้
สวีทครับ
สาวเวียดบ่อาหารตัวน่ะมันบ่ทักอ่ะ
แม่
เฮ้ยเนาะ
อาหารนั้นเมเต้แน่น่ะ
เอาสบายดีพี่น้องเด้อเนาะตอนเช้าวันจันทร์
เนาะ สบายดีสบายดี
เอาซองผ้าป่าสามัคคีให้ทางบ่จันก่อนบ่ได้รบกวนเด้ขอจดเขียนรายชื่อก่อน
โดย
มา ยังบ่ได้อ่านเบิ่งได้นี่ข้อมูลนี่
โอ้ยวัน
อยู่ไสบ้านใดเมืองใดนี่ แนะนำบอกพี่น้องในตั้งเทื่อเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำมาแล้วเนาะ
นี่
อยากอ่านดิ
บ้านโนนสัน
เอาเจ้าภาพเด้นี่
อ่านให้ฟังในวันจันทร์ให้เบิดหน้าหนึงนะ
อ๋อโทษข่อยสิเบิดนี่มันก็บ่ได้นี่
โอ้อ่านเบิดนี่แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นจะได้ฮู้ว่า
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ต้องเอาปานนั้นบ่ได้
เดี๋ยวค่อยเขียนอันนี้ก่อน
เอาแล้วนะ
ใ
เซ็น มายังยืน
บดีกาข้าวบุญกองข้าว ที่บัดจัน สุ ริธรรมมาราม บ้านแก้งแฮด คุ้มโนนสัน เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต งานจัดขึ้นในวันที่8เดือน1
อ๋อ
2000 ตัด กงกับมือออกใหม่10ค่ำ
ไหน
เดือน 2
เข้าใจแล้ว เจ้าอ่านเข้าใจแล้วเนี่ย
กงกับมือ10ค่ำเดือน2ลาว เป็นมือเต้าโฮม ออกตนญาติโยม วันที่9เดือน1กงกับมือ11ค่ำ เป็นมือตักบาตรญาติพก
กันน้ำ
เนาะญาติน้ำ
<laughs>
<laughs> มือตักบาตร ถวายสังฆทาน ไม่แต่เท่านั้นแหละ บ้านแก้งแฮดเด้อ
ก็คือว่าเต็มหน้าอยู่คือหน่อย
เนาะ
อ่านหน่อยเดียวนะ
ปีนี้ยังเป็น
และอ่านไวเนาะ
ปี2567อยู่บ่
แม่น
บ่แม่น 68บ่
67
ไอ้บ่
บ่ 66แล้วว่าที่ผ่านมาปีนี้ก็67แล้วอ่ะ
7ปี
68แม่นบ่ปีนี้
68ได้ปีนี้นะ
68ในปี
แม่นบ่เพิ่นเขียนใส่ผิดบ่จักซะ
แม่นบ่เขียนผิดเด้อซะนี่
เขียนผิดเด้นี่
แม่นข่อยอ่านผิดเด้อเด้อ
นี่เด็ก67นี่เนาะ
มัน 68 ได้
68 บ่ 68บ่
บ่แม่นจะเอาไอ้ ช่องปีที่แล้วมาบ่นี่
เนาะเอาซองเก่าบ่จักอันนี้
ช่องเก่าจักอันนี้โอ้ย
แม่นเด้นะ
บ่แม่นเด้นี่
เบิ่งดีๆดูฮะ
ใส่ เบิ่งอยู่ฮะ
68ได้นี่
ปฏิทินนั่นบ่จัน
เบิ่งดี
ใจนี่
ให้เบิ่งกันได้เฮ้ย
ใช่คือบ่มี
ตายช้ำ
โทรศัพท์กะ
บ่ฮู้บ่มีฮอดพศติ
สอบมีฮะเบิ่งอยู่ของหมู่ฮะ
คักบัด เว้าปีใหม่อยู่เบิดปีบัดสุดท้ายบ่ฮู้พศ <laughs> โอ้คักอีเนาะนี่
68 บ่คือ67ปีนี่
เนาะ
8ปีนี้
68ได้ข่อยว่า67ตั้งแต่ปีที่แล้วพู้น
เออ
โอ้ช่องเก่าเลยนี่
ผิดแล้วซะนี่
ผิดแล้วฉันนี่
แก้ข่าวใหม่รถบ่จัน
แม่นบ่
ให้เราเพิ่นแก้ข่าวใหม่ก่อนเบิ่งอยู่ของเจ้าฮะ
68 บ่ ข่อยก็เบิ่งบ่ได้คือกันนะอยู่ไส
นั่นแล้ว บ่มีคือกัน
เออ
เบิ่งใน Google หั่นนะ
อา
ปีนี้ปีหยังสิดอก
ให้มันได้เนาะ
ปีนี้ปีหยัง
โอ้ย
ปีนี้ปีหยัง
เออกดเข้าไป
ปีนี้
เอ้ยกดเข้าไปแล้วละ มันจะมีพศบอกหรอก
ปีนี้ปีหยังมันบ่มีนั่น
เจ้าต้องบอกว่าปีนี้พศอะไรเนี่ยเออ
เออเนาะ เอาว่าไหม
ปีนี้พศอะไร
กด เฮ็ด
อันนี้ 68
2โอ้
68
ย68
โอ้เพราะว่าเพิ่นตกข่าวแล้วนี่
ตกข่าวแล้วนี่
67อยู่
แก้แบบนี้
อย่านั้นอย่ามันดอก
แต่ว่ามือทอดมือถวายนี่ถูกอยู่แต่ผิดพศ
เรายังเข้าใจว่า267อยู่
บ่ต้อง
แม่น
คนเฮ็ดซองพุ่นอันนี้น่ะบ่โทษในบ้านอันนี้นะ
แม่น
โทษคนเฮ็ดซอง
คล้ายๆว่าเพิ่นเอา
คนเฮ็ดบัตรบุญข่าวอัน
อันน่ะ บ่ได้เปลี่ยนพศนะ
แม่น
แต่ว่า เพิ่นบ่ได้เปลี่ยนตามอันว่าอันปีใหม่เมื่อกี้ย้านแบบว่าเพิ่น
มันต้องเปลี่ยนตามพศได้เนาะ
ย้านเพิ่นอันน่ะเดือน
พศสากลได้
อืม
เฮ็ดพศ
ยันเพิ่นยังเอาอันเก่าอยู่มันลืม
เอาอันเก่านี่ผิดแล้วผิดนำคนพิมพ์
เพิ่นลืม
67
67
เอาจะรอปีกายนี่วะ ยัดพิมพ์ก่อน
อ๋อ
บ่
ถูกอยู่
ถูกอยู่นะ
ตัวอื่นตัววันที่มันยังมันถูกอยู่
มื้ อวันพฤหัสเนาะ
อืม
มื้ออันน่ะ
อืม
มื้
วันที่8
อตุ้มมื้อโฮมเนาะ
แม่น
มื้อตุ้มมื้อโฮมนี่ มื้อวันที่8แต่ว่ามื้อวันที่9มื้อทอดถวายตอนเช้าหั้นนะพี่น้องถูกแล้วแต่ว่าพศนี่ขีดนี่ตัวนี้
อืม อืม
นี่ขีดวงตัวนี้ผิดอันนี้
อืม
เจ้าต้องไปถามเลาใหม่เด้อ
แต่ว่ากับประทับตายังดีอยู่
ถามไหม
เป็นจั่งใดคือตั้งใจบ่นี่สิดอกนี่เด้อเพราะว่าเพิ่นตั้งใจ
<laughs>
ถ้าบ่ฉะนั้นเนาะพศก็บ่เป็นหยังผิดนะ
ลืมหมุนเนี่ยลืมหมุนตา
ได้รับ
ตาประทับว่าพศนั้นพศนี่เด้
บ้านแก้งแฮดเกี่ยวกับ ก่อสร้างทางวัดบ่อาจารย์
อืม
ທາງວັດ
ວັດອັນຕິດຖະໜົນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເທຄອນກຣີດບໍ່ນີ້ເນາະ?
ບໍ່ ກໍ່ສ້າງອັນນັ້ນ ກໍ່ສ້າງອັນສາລາ
ສາລາໂຮງທຳບໍ່?
ແມ່ນ ສາລາອັນນັ້ນ ສາລາກຸດນະ ກຸຕິ.
ວັດຢູ່ຊ້າຍມືບໍ່ ເຮົາຂຶ້ນໄປ?
ແມ່ນ ກຸຕິໃຫ້
ອໍ ຕິດທາງໃຫຍ່ເນາະ.
ໃຫ້ພໍ່ ກຸຕິ ມີບຸນກໍເຂົ້າ ເຂົ້າໄປໂຮມກັນ ຈັກຊິເມືອທັນບໍ່ທັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາບໍ່ທັນກໍໄປສົ່ງນຳຫຼັງ
ເນາະ ຍ້ອນຫຼັງກໍໄດ້ ຊອງນະ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ສົ່ງຊອງ
ແຕ່ວ່າຕາມຫຼັກມັນກໍຕ້ອງເປັນມື້ທອດລະ ມື້ຖວາຍນະ ມື້ດີມື້ງາມ ມື້ຈົບມື້ງາມ.
ແລ້ວກໍວ່າຄຳຢາກນັ້ນກໍວ່າຢາກເມືອໃຫ້ມັນທັນແຫຼະ ມື້ທີ 8 ມື້ເຕົ້າມື້ໂຮມ
ມື້ທີ 8 ບໍ່?
ຕ້ອງທີ 7 ໄປແລ້ວ ຄັນທັນ.
ມື້ອື່ນນີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຈັນ ວັນທີ 9 ພຸ້ນເພິ່ນຖວາຍ.
ທີ 9 ຕັກບາດ
ຕອນເຊົ້າເນາະ. ໂອ້ ວັນທີ 8
ມື້ເຕົ້າມື້ໂຮມມື້ກິນກັນນີ້ກໍມື້ທີ 8 ນີ້ແລ້ວ.
ມື້ກິນເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາເນາະ ອັນນີ້ກໍເວົ້າເລື່ອງບຸນເລື່ອງສ້າງກຸສົນໃນວັດວາອາຮາມ ເປັນອີກວັດໜຶ່ງເນາະ ຢູ່ບ້ານໂນນສັນ ຂຶ້ນກັບເມືອງ
ໄຊບູລີ
ໄຊບູລີເນາະ. ບ້ານໂນນສັນນີ້ທີ່ເຮົາຄຸ້ນເຄີຍກັນດີເດ້ເນາະ ແຕ່ກ່ອນນີ້ ແຕ່ວ່າບຸກເບີກ
ທ່ຽວໄປທາງຈະເປັນຮ່ອມ
ທາງຈົນຂີ້ຕົມເທົ່າໃດກໍຍັງວ່າບໍ່ແມ່ນຂີ້ຕົມຢູ່ ທາງລົດຈົນໝຸ່ນໝົດ.
ໂອ້ຍ ຢູ່ໃສຄຳໄດ້ໄປແລ້ວແມ່ນທາງເປັນຮ່ອມນະ.
ຢູ່ບ້ານໂນນບາງຢ່າງກໍຈົນພໍແລ້ວເນາະ. ອັນນັ້ນກໍ
ຄຳວ່າມັນງຽບໆແລ້ວແມ່ນໂລດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ ຄືວ່າມັນປັບປ່ຽນສະຖານທີ່ຫຼາຍ ຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນເນາະ ໄປເລື້ອຍໆ. ເອົາຊະເນາະ ອັນນີ້ທາງບໍ່ຊຽງກໍພ້ອມຄອບຄົວເນາະ.
ໂດຍ.
ມອບໃຫ້ທາງບໍ່ຈັນເພິ່ນເອົາຊອງມາໃຫ້ ກໍຮ່ວມທຳບຸນນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຕາມເຫດຕາມປັດໄຈ ຕາມທີ່ເຮົາເນາະ ຊ່ອຍກັນ ທຳບຸນເອົາກຸສົນນຳກັນ ສ້າງນຳຄົນນຳ ແລ້ວກໍສ້າງນຳວັດວາອາຮາມນຳເນາະ ສ້າງສະຖານທີ່ໝ່ອງໄປມາຫາສູ່ ໝ່ອງກາບໄຫວ້ ໝ່ອງບູຊາ. ອ່ະ ບໍ່ຈັນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກວນເນາະ ນຳກັນ
ສາທຸບຸນນຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ໃຜເຮັດກໍໃຜໄດ້ ໄດ້ບຸນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນນະ
ເນາະ ເຮັດຫຼາຍໄດ້ຫຼາຍ ເຮັດໜ້ອຍໄດ້ໜ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບຸນນີ້ບໍ່ມີຂາຍໃນຕະຫຼາດ ເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີຫຍັງເກາະ
ແນ່ ເຈົ້າ
ຖ້າຢາກໄດ້
ຊິຮອດຄຳສິງກໍໄດ້
ເອົາໄວ້ຢູ່ຫາ
ເອົາໃໝ່ນະ.
ເອົາ
ບຸນນີ້ບໍ່ມີຂາຍໃນຕະຫຼາດ ເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບາບບິແບ່ງປັນກັນບໍ່ໄດ້ ໃຜຢາກໄດ້ກໍເຮັດເອົາເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ສາທຸ
ນຳຫຼາຍໆ ໂມທະນາບຸນນຳເດີເນາະ.
ຢາດນ້ຳນຳບໍ່?
ເອົາ
ເອົາ ຢາດນ້ຳຕ້ອງຍົກໃຫ້ລາວເດີ.
ບໍ່ແລ້ວ ຈະບໍ່ຮັບອີກແລ້ວ.
ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ສັບຕະກະລັງ
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ອິຕິນັງ. ເອົາເນາະ ໂອເຄ ດຽວຊິເອົາໄປຖວາຍໃຫ້ເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ ທາງທີມງານເຮົາກໍຊິໄດ້ເບິດແລ້ວເນາະ.
ໄດ້ໝົດແລ້ວ ໄດ້ໝົດແລ້ວ ສົ່ງແຕ່ມື້ວານນີ້
ສົ່ງແຕ່ມື້ວານນີ້ເນາະ.
ລາວໃຫ້ປຶບໄປສົ່ງປັບເລີຍ.
ໂດຍ.
เอาอะไรซะเนาะพี่น้องเอ้ยก็ เอาบุญเอากุศลนำกันแล้วมาติดตามเบิ่งทาง เขตนำเป็นครอบครัวนำแน่เนาะมื้อนี้ก็อยู่ระหว่าง มุงหลังคา นี่พี่น้องมุงหลังคากำลังมุงสร้าง
คือสิแล้วอยู่หลังคามื้อนี้
นี่จะแล้วอยู่บ่เฮิงหรอก
สำเร็จบ่ จบเท่านี้บ่
จบแล้วก็แม่น สิหาซื้อเสื้อซื้อสาดมาแล้วก็ให้เราหามื้อยามขึ้นบัดนี้
คือขึ้นเฮือนขึ้นซาน คริสเตียนเพิ่นบ่ได้หยังดอก
แต่ว่าคริสเตียนนี่เพิ่นบ่ค่อยมีหยังมากมายเนาะ
บ่ได้มีหยังไง
บ่ได้เพราะว่าผูกแขนผูกหยังก็บ่ได้เด้
บ่ มีผูกต่อแขนหยังกันแต่ว่าเฮือนน้องเอสเพิ่นนี่ผูกได้เนาะน่ะเนาะ
ผูกได้เราบ่ได้เข้าเลย
บ่ได้เข้านำพ่อแล้ว
อันนี้มีแต่ซื้อมาเชื่อมาก็กองไว้แล้วแหละ
เราอยู่
กองไว้แล้วก็
ให้เพิ่น
คำเพิ่นสิเชิญคณะเพิ่นมาก็ว่ากัน
มีแต่เฮาอันนี้อยู่ในกินนั่นแหละเนาะ ในอยู่ในกินพี่น้องเอ้ยพอได้พี่น้องเพิ่นมา แสดงความยินดีนำ เป็นพวกลาบพวกหยังคือเฮาฮู้คุ้นเคยกันนั่นแหละ เนาะ
โอ้
ไปหั่นแหละเนาะเดี๋ยวสิเข้าไป ส่องเบิ่งทางอันนั้นพุ่นอีกก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
โดย
ไปพุ่นละเข้าไปเบิ่งทางนั้นพุ่นอีกก่อนเนาะ
โดย
หนาวแล้วครับ
มาเบิ่งทาง นี่ก่อนบัดนี้เนาะ ได้อยู่บ่สร้างเฮา เอาอันเพราะว่าเฮ็ดตามที่ชุมเจ้าจดมาหั่นแหละ สีนี่สิเป็นสีฟ้าเนาะ ฟ้าอ่อน นี่แหละพี่น้อง ขนาดกลางเนาะ ขนาดกลางถ้าว่าหนากันราคาก็สูงอีก นี่พอดีพองามตามที่เราใช้ทั่วไป มุงแล้ว กล้าพออยู่บ่ตะปู10ถุง ฮะ บ่พอจังว่ากันอีกเนาะ เพราะว่าถุงหนึงมันก็ประมาณ20โตนี่บ่จัก ได้หลายปานใดนะ
นี่ กองนี่เลยเหรอ này
อ่ะ วางเด้อ คอยเด้อ
Kena ya nih. Kena ya nih.
แผนเล็ก อ่ะ ย่างขึ้นมาเบิ่งแต่เฮือนน้องเอ็ดก่อนพี่น้อง พอดีอยู่บ่เนาะ เอ้า เบิ่งมา เบิ่งขึ้นว่าเทิงพี้ว่าสิเห็นคัก บ่ยังบ่เห็นปานใดพี่น้อง พอดีได้เนาะ ใส่ขอบข้าง เอา โอ้ยเนาะ พี่น้อง เพลงม่วนแท้นี่ แล้วบ่ช่างเฮามื้อนี้
กะว่าแล้วอยู่
กะว่าแล้วเนาะ โอ้ ตาย มีแต่ว่าอันตะปูตัวนั้นก็คันว่าบ่พอก็โทรบอกเฮาเด้อ ให้ช่างพงเพิ่นแชทมาบอก เดี๋ยวสิเอาตัวนั้นไปคืนให้เขาเจ้าก่อนนะ
ได้น็อตมันใส่ตะปูเลยป่ะ
น็อตขอบ น็อต อ๋อ ขอบข้างหั่นบ่
แม่น
เออ เนาะ
มันเป็นต้องใส่น็อต เพราะว่าคันเฮาใส่ตะปูแล้วมันสิถอนออก
ซั่นก็เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปคืนเพิ่นแล้ว เฮาสิไปเบิ่งอีกร้านใหม่เนาะ ร้านเวียงไชพุ้น เดี๋ยวสิซื้อลงมาประมาณอีกจักหน่อยก่อนเนาะ
เพราะว่ามันบ่มีเกลียวเด้ โดย คันเฮาใส่ตะปูมันถอน
มันแบบว่าคล้ายๆว่าคือเฮาสังกะสีหั่นแหละเนาะ
แม่น คันเฮา อ๋อ เอาน็อตมันสิแน่น
โดย ซั่นก็อันเดี๋ยวเฮาสิซื้อน็อตมา โดย มีแต่ว่าอันได้ตอกสังกะสีไปก่อนเนาะ โดย แล้วจั่งเข้าขอบข้างทีหลังอีกเทื่อนึง แต่ว่าห้านอันซื้อมาตัวนี้นั่นเบิดแล้วอะบ่มีแล้ว ก็เลยมาถามเบิ่ง
ใส่โฟก็ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันออกไปแล้วมันออก
มันถอนเนาะมันบ่งามปานใด
ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันออก
โดย นั่นเนาะมุงหลังคาแล้วก็จัง มาต่อหลังนี้บัดนี้เนาะ นี่พากันมาเลย สีสันสีหุ่งครับสีนี่นะ เอาซะเนาะเดี๋ยวมอบให้ทางสร้างเพิ่น ดำเนินการพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิ ไปซื้อน็อตตอนนั้นมาแล้วก็จัง ว่ากันใหม่บัดนี้ เอาเนาะตามนั้นละพี่น้องเนาะ ลาก่อนแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเดินทางไปซื้อเครื่องตัวนี้มาให้ทางสร้างเพิ่นอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเลยพี่น้องเด้อเนาะติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ น้ำกันเบิดมื้อมื้อนี้ก็เพียงเนาะมุงหลังคา ว่าสิแล้วหรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องติดตามเบิ่งน้ำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราว ในการสร้างการ พัฒนาหรือว่าในการรับผิดชอบเนาะพี่น้องเนาะ พบกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี